สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ รีแอค รำกับครูจี๊ปนะครับ ใน EP นี้ตามที่เราได้โปรโมทกันไว้แล้วว่าเราจะมา React การแสดง ฟ้อนบูชาพญานาคนะครับ ของคุณอแมนด้า ชาลิสา อับดุม <laughs> ก่อนอื่นวันนี้ครูจี๊ปขออนุญาตนำทุกคนเข้ารายการด้วยดนตรีอันไพเราะในการบรรเลงเพลงขับนาคสะดุ้งนะครับ โดยช่องคีตะอีสานนะ ช่องนี้นะคีตะอีสาน ตอนนี้คนดูก็เริ่มที่จะมาแล้ว เดี๋ยวเรา sound check กันหน่อยครับ ได้ยินเสียงครูจี๊ปกด 1 ได้ยินเสียงเพลงกด 2 ถ้าได้ยินเสียงทั้งครูจี๊ปและได้ยินทั้งเสียงเพลงกด 1 2 ครับ สวัสดีกีตาร์ สวัสดีทำกับข้าวครับ สวัสดีอาร์มนะครับ สวัสดีสุรศักดิ์ สวัสดีคิตตี้ครับ คนแรกเลยครับครูจี๊ปสวัสดีจ้า สบายดีจ้า สบายดี สบายดี วันนี้อย่าลืมดูลูกขอเรือนางอ้วก็อย่างที่โปรโมทไว้ครับ วันนี้ 3 คลิปด้วยกัน หรืออาจจะ 4 หรือ 5 เดี๋ยวขอดูแรงดูพลังก่อนนะฮะ อันดับแรกเลยเราก็จะมา react ฟ้อนบวงสรวงบูชาพญานาค ที่มีหลายๆคนพูดถึงเมื่อวานนี้ตอนที่ครูจี๊ป react บางคนบอกว่าเนี่ยวันนี้ดูรอบ prelim เสร็จ ก็มาดูครูจี๊ป react ต่อเลยนะครับ prelim ของ MUT เป็นไงบ้างวันนี้ชุดราตรีฟาดไหมล่ะแม่ ครูนางอ้วว่าจะไปอาบน้ำดูครูจี๊ปก่อนอาบน้ำก่อนก็ได้รีบอาบน้ำแล้ว <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวครูจี๊ป react กันยาวๆไป กินน้ำหวานก่อนครับจะได้แบบสดชื่น อ่ะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับทุกคน ตอนนี้คนดูประมาณ 18 คนเข้ามานะจ๊ะก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆคุณอแมนด้าเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาฟ้อนเนี่ยก็คุณที่แอบดูนิดนิดครับเดี๋ยวแม่เซอร์ไพรส์ก็ดูหน่อยๆวันนี้ว่าจะมาดูพร้อมๆกันกับเพื่อนๆครับ หน้าปกเป็นรูปวัดที่หลวงพระบางอ๋อจ้า1 2 1 3 1 2 2 1ครูนางอ้วนามวิหกแนเดอร์ครับโปรโมทไปแล้ววันนี้น่าจะมี3รายการด้วยกันกรี๊ดออกมาค่ะ <laughs> ใครกรี๊ดจ้าหม่อมหลวงลาเต้ใครกรี๊ดจ้าอ่ะโอเคคุณจิ๊บว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวการอารัมภบทจะยาวไปคุณจิ๊บเบาเพลงก่อนขอขอบคุณนะครับช่องคีตะอีสานนะครับมีเพลงไพเราะมากมายใครสนใจก็ไปฟังไปชมกันได้นะครับโอเคก่อนอื่นคุณจิ๊บไปเปิดเจอ VTR ตัวหนึ่งครับ ของคุณอแมนด้าชาลิสาออบดัมซึ่งอันนี้โพสต์ไว้โดยช่อง POSTPRO Production นะครับช่องนี้นะนี่ขอขอบคุณช่อง POSTPRO Production นะครับ สวัสดีค่ะครูจี๊ปสวัสดีค่ะหม่อมหลวงลาเต้เลิศค่ะธนาเทพอ่ะเราไปดูพร้อมๆกันก่อนดีกว่า VTR แนะนำอแมนด้าที่เขาจะไปฟ้อน ที่จังหวัดหนองคายเนาะใช่ไหม ครูจี๊ปเข้าใจผิดเปล่าลองไปดูกันไป
สวัสดีค่ะอแมนด้า ชาลิสา ออบดัม Miss Universe Thailand 2020 ค่ะ วันนี้นะคะด้า
ใส่เสื้อปัด
ได้มารำค่ะบั้งไฟพญานาคที่หนองคายนะคะ
สบายสวย
ต้องบอกเลยว่ารู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ ที่ได้ถูก
<laughs> กินก่อนลำหมอ
เชิญมารำเพราะว่านี่ก็เป็นประเพณีหนึ่งที่คุณแม่ด้าเนี่ยเคยพามาตอนเด็กๆนะคะ
<laughs> เออนางแต่ง ชุดอีสานชุดลาวแล้วสวยเนาะ
แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เนี่ยได้มารำด้วยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ
หน้าดีผมดีอ๋อ ทีมหน้าผมทีมชุดจากร้านไหนเนี่ย
ตอนนี้นะคะด้าก็อยู่ที่ร้านโขงวิวนะคะ ที่อำเภอโพนพิสัยนี่ค่ะทุกคน
โอ้มีการโปรโมทร้านอาหารไปอีก
มีหลายเมนูมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าอาหารที่นี่เนี่ยอร่อยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะอำเภอโพนพิสัยเนี่ยเขามีวัดที่สามารถมาสักการะบูชานะคะ
จากวีแกรนอ๋อ
ก็อยากจะให้ทุกคน
โพนพิสัยหนองคายใช่ไหม
เชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวอำเภอโพนพิสัยนะคะ เพราะว่าด้ามาแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าติดใจนะคะ ปีหน้าก็จะต้องได้มาปีต่อๆไปก็จะต้องได้มาค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ
จะต้องได้มาเขาต้องจ้างมาไหมอ่ะ หรือน้องด้ามาช่วย <laughs> เออหน้าผมนางดีนะ นี่ใช่ไหมนี่ใช่ไหม อุ้ยอยากไปจังเลยตรงเนี้ยริมน้ำอู้คนเยอะจังเลยอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ ผู้ว่าป้าหรือใคร โอ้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  คนที่มาฟ้อนนี่เป็นที่ไหนเนี่ยเป็นคนที่ไหนอ่ะเป็นคนหนองคายเป็นแม่บ้านหรือเป็นนาฏศิลป์นักเรียนนักศึกษา วันนี้ทันหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ ปังนะน้องนะโอ้มีพิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่ โอ้เฮ้ย ชุดนางรำเขาเก๋อะโอ้แมนด้าได้นั่งเก้าอี้หลุยอย่างหรูหราเลยอะเออดอกไม้ทัดผมเขาก็สวยเนาะ โอ้ยนางเฮ้ยขนลุกทุกคน วัดไทยครับ คนหนองคายฟ้อนเฮ้ย เคยเห็นแต่อแมนด้าแต่งชุดไทยแบบชุดรำไทยแบบพักตั้งรัดเกล้าแบบละครแบบ ภาคกลางอ่ะเห็นนางแต่งอีสานแล้วก็ได้อยู่เฮ้ยได้อยู่หมายความว่าได้นะ <laughs> ไม่ใช่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ เออแหม่เสื้อผ้าร้านไหนเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ให้เนี่ย น่าจะเป็นแม่อสมเป็นส่วนใหญ่เนาะ เออ อันนี้น่าจะเป็นการถ่ายเป็นแบบเหมือน VTR เป็น production เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งครับที่นางรำแบบเต็มๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วเข้าใจเอานางไปนะเพราะตอนนี้กระแส MUT กำลังมาเลยอะ แล้วมันก็สอดรับกันเมื่อวานนางไปฟ้อนวันนี้ก็เป็นรอบ prelim อะ ยอมใจสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ รีแอครำกับครูจี๊ปนะครับอ่ะ ครูจี๊ปอาจจะมาก่อนเวลาหน่อยนึงใช่ค่ะอยู่หนองคายวัดไทยค่ะเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกคลิปหนึ่งนี่เป็นคลิปที่น้องด้ารำนะครับครูจี๊ปเนี่ยเคยเห็นน้องอแมนด้าเนี่ย รำ เงาะรจนาเสียงพวงมาลัยนะครับเดี๋ยวครูจี๊ป search ก่อนเดี๋ยวครูจี๊ป search ก่อนนะรจนาเสียงพวงมาลัยเนี่ยครูจี๊ปก็ รู้สึกว่านางก็พยายามเต็มที่นะแต่เข้าใจแหละคนเราอะเนาะมาฝึกรำเพื่อที่ใช้ในการรำ ในการแสดงแบบเฉพาะกิจแบบแก้บนอะมันก็มีบ้างแหละที่แบบอาจจะไม่ได้เป๊ะอะไรมากอะนะ ครูจี๊ปอะ คือครูแล้วก็ ครูที่ครูจี๊ปรู้จักรุ่นน้องรุ่นพี่ที่อยู่ที่สำนักการสังคีตกรมศิลปากรอ่ะเขาก็เป็นคน สอนอแมนด้านะครับตอนที่อแมนด้าไปรำนะครับที่ศาลพระพรหมเอราวัณน่ะนะเนี่ยน้องฉิมทุกคนเห็นรูปไหมเนี่ยน้องฉิม น้องเอ็มแล้วครูจี๊ปก็แบบว่ามีส่วนร่วมนิดนึงนะเพราะว่าอุบะที่อแมนด้าใส่อยู่นี่อุบะครูจี๊ปทำนะ <laughs> แอบโฆษณาครูจี๊ปทำอุบะดอกไม้ทัดด้วยเนี่ยอันนี้คือตอนนี้ท่านเป็นนาฏศิลปินแล้วครับน้องเอ็มนะครับหรือเราเรียกกันว่าน้องฉิมนะครับก็จบวิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราชแล้วก็มาต่อสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับแล้วก็มาทำงานเป็นข้าราชการเป็นนาฏศิลปินอยู่สำนักการสังคีตกรมศิลปากรน้องฉิมน้องเอ็มเนี่ยทำชุดสวยมากนะครับแกจะทำชุดแบบ แนวแบบโบราณอ่ะ เนี่ยแกจะทำชุดแบบเนี่ยทุกคนดูดิทำชุดละครแบบ พีเรียดโบราณย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยครับครูจี๊ปก็เคยมีโอกาสเชิญนางมาสัมภาษณ์ในรายการครูจี๊ปด้วยนะครับเนี่ยครูจี๊ปเปิดให้ดูเนาะน้องฉิมน้องเอ็มจริงๆแกชื่อน้องเอ็มอ่ะนะครับคุณแม่แกชื่อฉิมแต่เราเรียกกันแบบ โดยคุ้นชินนะครับแกจะทำชุดเสื้อผ้าสวยแล้วอย่างยิ่งชุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุดแบบแนวใต้ๆอ่ะ ชุดแนวแบบชุดเขาเรียกอะไรชุดบ้าบ่ายะหยาอะไรอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย อันเนี้ย แกเป็นคนสอนอแมนด้านะครับเนี่ยครูจี๊ปก็เคยดูอแมนด้า ลำนะครับแกแต่งตัวให้อแมนด้านะครับโอเค เดี๋ยวเขาอ่านคอมเมนต์ก่อนนิดนึงตอนนี้เข้ามา114คนแล้วเมื่อกี้ดู ยังไม่ได้ดูอแมนด้ารำแบบเต็มๆนะครับวันนี้มาทันครูจี๊ปไลฟ์จ้ารอยอีสานแซ่สองพี่อแมนด้าทรงจริต ทรงจริตโฉมงดงามเพื่อนๆครับครูจี๊ปอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ต้องกราบขออภัยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไล่มาอ่านให้ครบทุกอันนะครับจริงๆครูจี๊ปจะกลับไปอ่านตลอดเวลาครูจี๊ป react เสร็จคืออย่างนี้เพื่อนๆเดี๋ยวขอเมาส์น้อยนิดนึงก่อนที่จะไป react อแมนด้าในคลิปนี้เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ครูจี๊ปจัดไลฟ์สดไป 2-3 คลิปก็มี reaction มีเอฟเฟกต์มีการเขาเรียกอะไรมีการ แสดงความคิดเห็นแล้วก็แนะนำนะครับบางคนก็บอกว่าอยากให้จัดรายการแบบรูปแบบเดิมดีกว่าให้อัดคลิปไว้ก่อนแล้วค่อยมาลงครูจี๊ปจะได้โฟกัสกับการแสดงเต็มที่ไม่ใช่ว่ามัวแต่มาอ่านคอมเมนต์แต่อันนั้นจะเป็นประมาณอยู่ประมาณ 20% อีก 80% ก็จะคอมเมนต์แล้วก็มาส่งข้อความมาหาครูจี๊ปครับบอกว่า อยากจะให้ครูจี๊ป react ชุดการแสดงเป็นแบบไลฟ์สด มากกว่าคือตอนแรกอะครูจี๊ปจะแบ่งอย่างนี้ครับจะ react ทุกวันเสาร์ทุกวันอาทิตย์และการแสดงชุดอื่นจะอัดคลิปเป็นปกติทีนี้ก็มีน้องๆที่บอกว่าครูขาช่วย react ให้หน่อยวงเล็บขอแบบไลฟ์สดได้ไหมคะหนูจะนัดเพื่อนๆเข้ามาดูเอากลายเป็นว่าทุกคนอยากให้ครูจี๊ป react แบบไลฟ์สดแต่พอครูจี๊ป react แบบไลฟ์สดไปก็มีบางคนคอมเมนต์บอกว่า ไม่เอาอ่ะอยากให้ react เหมือนเดิมบ้างเหมือนครูจี๊ปไม่ได้โฟกัสกับโชว์มัวแต่มาอ่านคอมเมนต์นะครับครูจี๊ปก็จะค่อยๆปรับพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอาจจะอ่านคอมเมนต์บ้างดูโชว์บ้างแต่อย่างไรก็ดีครูจี๊ปก็จะเน้นดูโชว์เป็นหลักนะครับแล้วก็เน้นความ แสดงความรู้สึกผ่านการที่เราได้ดูโชว์แต่บางทีอาจจะปลายตาไปมองคอมเมนต์บ้างดูโชว์บ้างอาจจะไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่เป็นการทำคลิปมาก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบเก่านะครับแต่ว่าครูจี๊ปรู้สึกว่าทำแบบใหม่มันก็สนุกดีเนาะเพื่อนเนาะเนาะเพื่อนๆใช่ไหมครับทุกคนนะมีคนบอกไลฟ์สดดีแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้พอครูจี๊ปบอกว่าเดี๋ยวจะ react คลิปนั้นคลิปนี้มีคนคอมเมนต์บอกว่า ขอวงเล็บขอเป็นแบบไลฟ์ได้ไหมคะหนูจะนัดเพื่อนและครูมาดูวันที่ครูจี๊ป react พร้อมๆกันกลายเป็นว่าคนชอบแบบไลฟ์มากกว่าเพราะว่ามีการโต้ตอบโอเคครับเดี๋ยวจะพยายามทำให้พอดีอ่ะหวัดดีทุกคนตอนนี้146คนแล้วเดี๋ยวครูจี๊ปจะทยอยอ่านคอมเมนต์ที่หลังนะไลฟ์สดดีแล้วครับแบบไลฟ์นี่แหละครับดีสบายดีไลฟ์สดแบบนี้กด1อยากเห็นครูจี๊ปรำค่ะ โอเคป่ะเราไปดูรำถวายองค์พ่อปู่พญานาคนะครับบวงสรวงพญานาคโดยคุณอแมนด้าชนิสาออบดัม ไปดูพร้อมเพรียงกันไปเลยจ้า ถ้าแบบเดิมคุณจิ๊บอาจจะไม่รู้ข้อมูลชอบแบบไลฟ์สดโอเคครับ ทำโพลสำรวจฝากทำให้หน่อยนะสุภกร บังไฟพี่รัตนะขึ้นเยอะมากหรอคุณจิ๊บไม่เคยไปดูเลยอ่ะ รอโชว์นำพี่หกโอเคจ้ะมาเยอะมาเยอะสวัสดีทุกคนนะครับ156อันนี้คือใครเป็นคนออกแบบท่ารำอ่ะ ต้องมีการออกแบบท่ารำแล้วก็ อัดเป็นวิดีโอส่งให้น้องดูก่อนไหมหรือว่าใครรู้บ้างว่าน้องซ้อมยังไงทำไมน้องถึงรำได้ ทำไมน้องถึงรำได้ ใกล้เคียงกับต้นฉบับเลยอ่ะ เนี่ยคือนางก็เอาตามตรงนะ น้องก็แบบเนียนอยู่นะเอาตามตรงทุกคนว่ามาถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป๊ะปังอ่ะแต่แบบนางก็ลอกได้จนเนียนอ่ะ อย่างน้อยนะครับลองดูนะ นางเอียงหัวถูกอ่ะซึ่งมันยากนะคุณคนถ้าลำไม่เป็นอ่ะจะเอียงหัวกลับไปกลับมากลับข้างอ่ะคุณ แล้วสิ่งที่นางมีคือนางสมาย นางไม่ได้ลำแบบกังวลน่ะ นางยิ้มอ่ะ ซ้อม2 ชั่วโมงเองเหรอ ฮะจริงเหรอ เฮ้ยอแมนด้าอยู่เก่งมากนะคือเนี่ยครูจี๊ปดูข้างหลังก็เอียงหัวคล้ายคลึงกับอแมนด้าเลย แสดงว่านางก็ลอกคนข้างหน้าได้เนียน ซ้อม1 วันได้ยินว่าซ้อมก่อนแสดงแค่2 ชั่วโมง อย่างน้อยนางรู้ว่านาฏศิลป์ไทยมีมือตั้งวงกับมือจีบและนางทำถูก และสังเกตนางย่ำขาตรงจังหวะ หนึ่งเนี่ย ผม และ นางไม่กังวลเลย น่าจะนาฏศิลป์หนองคายเหรอครับเอ้าหนองคายมีวิไลนาฏศิลป์ด้วยเหรอไม่มีน่ะ ออกแบบท่ารำโดยคุณครูสมจิตวิเศษสุนทรอุ้ย ปรบมือให้กับคุณครูครับโรงเรียนชมรมนาฏศิลป์ชุมพลโพนพิสัยโอ้ จังหวัดหนองคายก็มาร่วมรำด้วยเอ้าอันนี้ไม่ใช่จังหวัดหนองคายเหรอ อันนี้จังหวัดอะไรอ่ะ อ๋อสสจังหวัดหนองคาย นางดีนะก่อนนาง บินนางก็รำที่สนามบินด้วย เนี่ยดูดิเห็นไหมนางเอียงหัวไปถูกนางโยกตัวถูก นางก้าวขาถูกก้าวขาขวาข้างหลังเปิดเท้าอันนี้ก้าวขาซ้ายอันนี้คือคุณครูใช่ไหมคะคนที่อยู่ข้างหน้า หนองคายล้วนอ๋อ ซ้อมเนี่ยเห็นไหมอันนี้นางก้าวขวาขาซ้ายเปิดรู้เลย น่ะ คือดูรู้แหละว่านางลอกบ้างอะไรบ้างแต่นางลอกเนียนอันนี้ให้ ในฐานะเราก็เป็นพวกนาฏศิลป์ด้วยกันนะเนาะ214 คนสวัสดีครับ ชมรมนาฏศิลป์ครับก่อนประมาณ2-3 ชั่วโมงโอ้ เห็นไหมเห็นไหม เอียงพอทุกคนเอียงซ้ายนางก็เอียงซ้ายเอาตามตรงคือนางลอกอ่ะ นั่นรู้ด้วยว่าหันข้างหันอะไรเห็นปะ แต่คนจัดงานก็ดีมากไม่ว่าน้องจะหันไปทางไหน นางก็จะเห็นคนฝั่งซ้ายเป็นคนนำหันไปทางขวาคนขวาก็นำข้างหน้าก็มีนำข้างหลังก็มีนำวางแผนได้ดี แม่ครูอยู่หน้าสุดเลยเลิศ เสียดายปีนี้มีโควิดไม่ได้ไปรำจ้ะสสแม่หมอตอกแตก นั่นโอ้ ชุดสวยด้วยนะแหมใส่เสื้อปัดใส่สบายใส่สิ้น ครูจี๊ปเชื่อว่าคนหนองคายปลื้ม ครูจี๊ปดูอย่างนี้ครูจี๊ปยังปลื้มเลย ฉันมา แล้ว ฉันปลื้มนะฉันเห็นคนที่แบบ ไม่ได้เป็นคนนาฏศิลป์ไม่ได้อยู่ในวงการแต่เขามาซึมซับอะไรแบบนี้ฉันปลื้มนะทุกคน เห็นไหมสาวจิ้นยังบอกว่านางลำเนียนเลย นางมีความตั้งใจใช่นี่ครูจี๊ปพยายามจะตอนนี้ครูจี๊ปเอาหน้าจอ ที่เป็นคอมเมนต์กับหน้าจอที่เป็นการแสดงอยู่ชิดกันเลยครับเมื่อวานจะเป็นอย่างนี้เนาะ เมื่อวานจะเป็นอย่างนี้ แต่วันนี้คือแบบ พี่ด้าคือเก่งมากฉันปรบมือให้ เธอไม่ได้เป็นคนนาฏศิลป์แต่เธอทำได้ขนาดนี้ฉันก็ยอมอ่ะ พอเปลี่ยนจังหวะนางย่ำ1 2 3แตะนางคว้าทันด้วยนะไม่เลิกลากด้วย เอายก1 2 3และยกนั่น เมื่อกี้ตอนเปลี่ยนจากเพลง2ชั้นมาชั้นเดียวจังหวะเพลงช้ามาเพลงเร็วอ่ะนางคว้าทันไม่เลิกลาก ใช่ครูจี๊ปว่าจอยนะ อย่างหนึ่งคือนางอินกับสิ่งที่นางทำและนางเต็มที่อันนี้ให้ สวัสดีครับเพิ่งทันไลฟ์ครูจี๊ปค่ะสวัสดีค่ะสุริยศักดิ์ นางเงือกทำการทูตกับพญานาค สวัสดีครับครูจี๊ปสวัสดีจ้าปีที่แล้วพี่โบอ๋อ วันนี้มีประกวดนางงามด้วยค่ะใช่ค่ะรอบ preliminary หลายๆจังหวัดในภาคอีสานนะครับก็จะมีการรำบวงสรวงรวมตัวกันรำโคราชขอนแก่นอะไรกันมากมายครูจี๊ปว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เนี่ยนางทำท่านี้เป็นด้วยเห็นไหม เห็นไหม พี่ด้าซ้อม2 วันจากพี่เลี้ยงกองอ๋อโอเคครับ อู้บั้งไฟขึ้นเหรอครับมีคนบอกเห็นไหมนางทันทุกจังหวะทุกท่าเลยดูสินางไม่มีแบบ <laughs> รับลิ้นแบบ <laughs> ผิดอะไรอย่างนี้เลย แล้วหน้านางก็แบบเก็บอารมณ์แบบ ฉันให้นะสำหรับคนที่แบบไม่ได้รำเป็น สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ แต่อาจจะนางอาจจะจีบส่งหลังไม่ตึงอะเนาะไม่เป็นไรหรอก <laughs> น่ะเห็นป่ะ เปลี่ยนท่านางคว้าทันตลอด คุณบางคนบอกว่า ลำแล้วลอกจากคนข้างหน้าก็ไม่ใช่ง่ายนะเพราะเราเห็นแต่ข้างหลังเขาถูกไหม อย่างน้อยนางก็ต้องเป็นคนที่มีไหวพริบ ถูกปะ เอาดาราหรือเอาศิลปินบางคนมาลำถ้าไม่มีไหวพริบ มองคนข้างหน้าซึ่งไม่ได้เป็นกระจกสะท้อน ซึ่งข้างหน้าเขาหันหลังให้เราบางทีอาจจะคว้าท่าไม่ทันนะแต่นี่นางคว้าทันตลอดนี่ฉันไม่ได้อวยนะ ไม่ใช่ว่าจะมาอวยนางตลอดเพราะนางคืออแมนด้าไม่ใช่นะเว้ย คุณรู้นางอ้วค่ะโพสต์ไปแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้ react นะคะ อ๋อวันนี้มีประกวดนางงามบั้งไฟพญานาคโลกเหรอโอ้คุณจิ๊บไม่รู้คุณจิ๊บนึกว่าประกวด MUT สวัสดีครับเสียดายเสียดายคุณจิ๊บไม่ได้ไปงานนี้เลยจริงๆอยากไปเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเห็นคนส่งกำหนดการประกวดแข่งขันต่างๆนานาและกองยงกองยาวนู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะไปอยู่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ประกวดที่หนองคายอ๋อ น่ะน่ะน่ะ <laughs> เออนางยิ้มตลอดเลยอ่ะดีฉันชอบ ชุดสวยเนาะเออไม่รู้ชุดร้านใครเป็นสปอนเนาะ ไลฟ์สดกดหนึ่งขอบคุณค่ะ คุณที่พยายามจะโฟกัสทั้งสองอย่างให้เท่าเทียมกันนะครับเพราะรู้แหละ คุณเคยไปดูพิมพ์ริพายขายของหรือไปดูไลฟ์สดคนอื่นไหมล่ะ เวลาที่เราพิมพ์ข้อความไปอ่ะเราก็อยากให้คนที่เขาไลฟ์สดอ่ะอ่าน แล้วพอคนที่ไลฟ์สดไม่อ่านไม่อ่านบางทีเราก็ออก <laughs> คุณจิ๊บเคยเป็นคุณจิ๊บเข้าใจนะทุกคน เออฉันยอมใจ มีเอ๊ะทำไงต่อดีเอ๊ะทำไงกลับไหมเอ๊ะนางอะนางพยายามจะ ช่างสังเกต
พิธี เป็นกำลังใจให้กับคุณอแมนด้านะคะ
นะ ปีหน้ามีใหม่นะครับไปเถอะได้ครับ
ผ่านพ้นไปอย่างสวยงาม
รอวงแคนจ้าเวลาผมกลับมาดู React Live เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนนี้เมาส์นะเป็นช่วงเมาส์มอยนะเปิดอแมนด้าไปด้วยนะ เวลาผมกลับมาดูพี่ React แบบไลฟ์สดแล้วรู้สึกนานครับรู้สึกไม่กระชับอะครับแต่ผมว่า React แบบไม่ไลฟ์สดมันดูไวมากและฉับไวดีครับอ๋อจ้ะ <laughs> ก็แล้วแต่คนชอบละกันเนาะ เอาเป็นว่าสรุปอย่างไรดีอ่ะแต่เอาตามตรงนะคุณจิ๊บมา react แบบไลฟ์เนี่ยสิ่งที่รู้สึกว่าสิ่งที่เป็นแง่ดีก็คือว่าหนึ่งเอาตัวในมุมครูจี๊ปก่อนนะครูจี๊ปไม่เหนื่อยมากในการต้องตัดต่อคลิปและครูจี๊ปสามารถ react รำได้วันหนึ่งได้เยอะนะครับทำให้บางครั้งคนคอมเมนต์มาในคลิปใต้คลิปบางทีครูจี๊ปไม่ได้มีโอกาสไปอ่านแต่พอไลฟ์สดทุกคนจะคอยคอมเมนต์แล้วก็จิกจิกครูจี๊ปอย่าลืมชุดนั้นอย่าลืมชุดนี้มันทำให้สมองครูจี๊ปมันจดจำว่าเฮ้ยมันยังมีชุดการแสดงอะไรที่มีคนขอมานะครับประเด็นหนึ่งนะครับประเด็น2ได้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันซึ่งมันก็โอเคนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยครูจี๊ป react รำแบบไม่สดเนี่ยมันเหมือนกับเราตัดสินไปแล้วเอ้ยทำไมมันอย่างนั้นทำไมมันอย่างนี้จริงๆมันน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอครูจี๊ป react แบบไลฟ์สดนะครับทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้มันน่าจะอย่างนั้นมันน่าจะอย่างนี้ทุกคนจะบอกว่าอ๋อเป็นเพราะอย่างนี้ค่ะครูอ๋อเป็นเพราะงี้ค่ะครูครูจี๊ปบอกโอ้โทษทีโทษทีตายเลยฉันเข้าใจผิดก็จะเหมือนกับมีการแก้ต่างหรือมีการ discuss กัน นะครับอีกประเด็นหนึ่งครูจี๊ปว่า ทำให้คนที่มาดู240กว่าคนเนี่ย ได้มาพูดคุยกันแล้วมันก็เป็นเหมือนอีกสังคมหนึ่งอะคุณเนาะ มาทันคลิปไลฟ์ทูจนได้ไหมหลายๆคนก็จะบอกมาทันมาทันก็จะรอว่าจะมาให้ทันอีสานแซ่สองคุรูนางอ้วโอเคครับ โอเคเชื่อว่าแต่ละอย่างก็มีดีกันแตกต่างกันออกไปครับข้อเด่นข้อด้อยข้อด้อยของการ react แบบไลฟ์สดก็คือว่าครูจี๊ปอาจจะไม่มีสมาธิในการดูโชว์มากนะครับนี่คือข้อด้อยข้อที่1ข้อด้อยข้อที่2เลยครูจี๊ปก็รู้สึกว่าบางครั้งนะครับครูจี๊ปพูดอะไรออกไปบางครั้งไม่ได้กลั่นกรองไม่ได้มีการตัดต่อบางทีก็อาจจะพูดอะไรผิดๆถูกๆไปแล้วมันไม่สามารถที่จะตัดคำพูดผิดๆออกไปได้นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียข้อที่ เกิดจากการไลฟ์สดอะไรประมาณนี้ข้อเสียข้อที่3อาจจะทำให้คลิปนั้นมันนานนิดนึงจากปกติ10นาที15นาทีมันจะกลายเป็น20-30นาทีซึ่งมันก็มีคน discuss มาแย้งว่าแต่ผมอยากดูแบบนานๆอะไรอย่างเงี้ย สสจังหวัดหนองคายก็รำด้วยเห็นไหมเนี่ยมีคนให้ข้อมูลเยอะเลย อีกอันนึงอะครับ รู้สึกว่ามันเป็นการสามารถประชาสัมพันธ์ข่าวสารกันได้อย่างเมื่อวานนะมีคนคอมเมนต์บอกว่าครูขาเดี๋ยวจะมีจัดงานนั่นวันนี้ครูขาเชิญมาเนี่ยครูจี๊ปก็สามารถพูดได้เลยก็เป็นการประชาสัมพันธ์ได้เพิ่มเติมนะครับกินแซบกินนัวทำแบบนี้ทุกวันรับรองคนที่ดูไลฟ์ก็จะรอดูครูจี๊ปทุกวันเห็นไหม <laughs> เอาเป็นว่า ติดตามกันต่อไปแล้วกันละครับไม่ว่าจะเป็นแบบสดแบบไม่สดก็ล้วนแล้วมาจากความตั้งใจของครูจี๊ปและคุณอย่าลืมนะสิ่งที่ดีงามอีกสิ่งหนึ่งมันคืออะไรรู้ไหมทุกคน มันทำให้วงการของเราอ่ะมันได้พัฒนา ครูจี๊ป อาจจะเป็นคนแรกนะครับที่มาทำแบบนี้เดิมเราก็จะดูกันแค่ส่วนตัวของใครของมันแต่พอเรามาดูกันแบบนี้เราได้แลกเปลี่ยนกันเราได้รู้จักกันนะครับแล้วก็ มันได้ทำให้วงการของเราอ่ะมันพัฒนาขึ้นอย่างตอนนี้เอาตามตรงนะครับในสถาบันในวิทยาลัยนาฏศิลป์หรือในวงการนาฏศิลป์ระดับอุดมศึกษาเนี่ยก็มีคนพูดถึงว่าเฮ้ยเนี่ยแกตอนนี้นี่มันมีตุ๊ดแก่ๆคนนึงเนี่ยชื่อครูจี๊ปเนี่ยมาทำ react อย่างเงี้ยฉันก็ว่าดีนะเนี่ย ฝากให้ไป react การแสดงของเรามั่งสิลูกแล้วก็บางมหาลัยนะครับอย่างมราชภัฏบางมอครูจี๊ปไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน อาจารย์ราชภัฏบางมหาลัยเริ่มมีการกำชับกำชาเด็กๆแล้วนะครับว่า ต่อไปนี้จะเอาชุดการแสดงอะไรไปให้ครูจี๊ป react ให้ดูด้วยว่ามันเหมาะสมหรือเปล่าอันไหนดีจริงไปเลยแต่ถ้ายังไม่ถึงครูจี๊ปไม่ได้ว่านะครับให้รอก่อนบางสถาบันก็บอกว่าเธอทำให้เต็มที่นะต่อไปนี้มันไม่ได้มีแค่ครูที่เป็นคนตรวจผลงานแล้วนะตอนนี้สังคมอ่ะมันเริ่มมีกลุ่มคนที่มาสนใจการ react การแสดงแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับการวิจารณ์วิพากษ์เหมือนกับเป็นการตรวจสอบผลงานของเราอีกแบบหนึ่งที่มันเป็นโลกของความเป็นจริงปกติเราอยู่กันในมหาลัยแล้วก็รับรู้แค่นี้ครูจี๊ปก็รู้สึกขอบคุณคุณครูอาจารย์นะครับที่ได้ตั้งข้อสังเกตให้กับเด็กๆนะครับซึ่งครูจี๊ปว่ามองว่าเป็นข้อดีครูจี๊ปพูดไทยใหญ่ได้ไหมได้ค่ะหมายสูงค่ะกูก็ค่ะโฮมจมหับต้อนเข้าสู่ช่องครูจี๊ปค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยใหญ่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูจี๊ปค่ะ อยากให้ครูจี๊ปเรียประจำปาสีได้ค่ะ วงโปงลางโอเคทุกคนเพราะฉะนั้นกล่าวโดยสรุปตรงกันแล้วครับ อย่างไรเสียครูจี๊ปก็จะพยายามปรับรูปแบบมาเป็น React แบบ Live แต่ครูจี๊ปก็จะพยายามควบคุมตัวเองในการ React นะครับให้มันกระชับฉับไวอย่างที่มีคนคอมเมนต์มาหรือ จะพยายามโฟกัสอยู่ที่โชว์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ไปควบคู่กันไปโอเคขอผาแดงนางไอเอาแล้วทุกคนครับ พักเบรก5นาทีไปเข้าห้องน้ำการแสดงต่อไปวงแคนมมส ใครเป็น FC มมสหรือใครชอบชื่นชมผลงานของมมสหรือเป็นนักศึกษามมสเดี๋ยวเราจะไป react การแสดงชุดต่อไปคือเป็นวงแคนครับอย่างวันนี้ที่ครูจี๊ปมีการโพสต์ไว้ก่อนล่วงหน้าว่าครูจี๊ปจะ react การแสดงอะไรในหน้าเฟซครูจี๊ปนะเดี๋ยวครูจี๊ปเปิดให้ดูนะครูจี๊ปเปิดหน้าเฟซครูจี๊ปให้ดูนะทุกคน อันนี้ก็เป็นเพื่อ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 น ใน YouTube อะครับแนะนำมาบอกว่าครูขาหนูขอแนะนำอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครูอย่าโกรธนะแล้วครูจี๊ปก็บอกว่าไม่โกรธหรอกแนะนำอะไรว่ามาเลยลูก เขาก็บอกว่าหนูอยากให้ครูจี๊ปโพสต์ไว้ก่อนได้ไหมคะว่าวันนี้จะ react อะไรบ้างครูจี๊ปก็โพสต์ไปแล้วครับที่หน้าเฟซครูจี๊ปว่าวันนี้ครูจี๊ปจะ react การแสดง อะไรบ้างมีอแมนด้า มีวงแคนมมส มีครูลูนางอ้วหมอลำนามวิหกนะครับก็จะโพสต์ไว้อย่างนี้ก่อนล่วงหน้านะครับโอเคครับเดี๋ยวเราพักกัน5นาทีให้ทุกคนไปเข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วกลับมาพบกันใหม่กับการแสดงวงแคนของมมสวันนี้เราไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันอีกสักครู่หนึ่งอีก5นาที bye bye ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์และการติดตามนะครับ